I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะ โอเควันนี้ผมอยู่กับเกม Unturned นะฮะวันนี้เราจะมาดูสัตว์โลกน่ารักน่าเบลนะ <laughs> พลเอกประยุทธ์ เอาเฮ้ยเผือทอนหมวก เฮ้ยเฮ้ยดูผมแล้วดิ ถอนหมวกแล้วเท่ เท่ตรงไหน <laughs> พลอาหาร <coughs> เอ้ยเดี๋ยวดรอปของให้อ่ะเอาไป อ่ะโยนไม้ไว้แล้ว เก่งหาม เก่งหำ ลงฆ่าสัตว์มันก็จะกักสัตว์ไว้อย่างนี้นะฮะ ฆ่าอย่างนี้ฮะ อ้าวเฮ้ยหาย ไม่เป็นไรเราชำแหละ เดี๋ยวหลงว่าอยู่กับสัตว์ จะไม่มีทางได้ เราจะไม่มีทางได้ออกมา นี่คือโรงฆ่าสัตว์นะฮะเรียกก็จะพุ่งผ่านแบบนี้ เราไม่ได้ฆ่าแล้วนะ สัตว์โลกอะ ไม่ต้องใช้ <laughs> สัตว์โลกน่ารัก โอ้ มอร์ฟีน โอ้ย โดนโดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาตักน้ำกับสัตว์โลกนะฮะ อันนี้คือฉี่ คือเราจะกินฉี่สัตว์โลกน่ารักนะฮะ ข้าคือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา <laughs> เหมือน <laughs> ม็อบ ตักน้ำหน่อยเร็ว ขอฉี่หน่อยเร็ว ขอฉี่ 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 เฮ้ย เดี๋ยวไม่เอาหมวกคืนเหรอ อ่ะ สัตว์โลกน่ารัก น่า ย้ายมาฝั่งนี้ข้าก็ไปฝั่งนี้ ครับผม ฮะ เอาจริงอะ กำ แน่นอน ขอไปตัดไม้หน่อย ตัดไม้ทำลายป่า เอาแต่ล็อกใช่ไหม อย่างอื่นไม่เอาใช่ไหม อ้าว เสียงการีน่า เปิดการีน่าไว้แต่คุยสกายนะฮะ พลเอกประยุทธ์ เข้มซะไม่มี อยู่ๆก็เงียบอ่ะ อะไรวะน่ะ ค่ะว่า สัตว์โลกน่ารัก <laughs> อ้าวแม่งออกเลยอ่ะ สัตว์โลกหนีหนีกง เฮ้ยเดี๋ยวมาเก็บล็อกหน่อย เฮ้ยมาเก็บล็อกไปดิ งั้นเราไปเก็บเอง ไหนดูหน่อย อ๋อหน้าอย่างนี้ปวดขี้โอ้ยลืมขี้ เมื่อเช้าลืมขี้ <laughs> แบบขี้ตรงนั้นเต็มไปแล้วไง ไม่อยากไปนอนตรงนั้นเนี่ย แล้วก็ต้องอั้นขี้ไว้อะ <laughs> สัตว์โลกของเราในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอฮะ ผมเติมได้ ผมเก่ง เอ้ย สัตว์โลกขยับไปหน่อยก็ได้นะ เฮ้ย เติมได้ว่ะ เทพ เทพ เอ้า เอ้า ไม่ใช่ เงียว เขาบอกเงียว สัตว์โลกอะไรวะน่ะ ปล่อยมันไป เฮ้ย อันนี้วางสติ๊กไว้ด้วยเหรอ เหลือเนี่ย งั้นเราโยนไม้ไว้ด้วยนะ เอาเราเปิดกล่องไม่ได้ อู้ สัตว์โลกน่ารัก เฮ้ย เราเก็บข้างบนไม่ได้ เราไม่ได้อยู่ในกลุ่ม แกเก็บแล้วกัน ปลาละเมาะ ไหนดูหน้าสัตว์โลกดิ เออ หน้าแม่งมีบอยนะที่บอก yo man what's up what's up man <laughs> หน้าแบบมีปม ปล่อยสัตว์โลกได้ เอ้า ไม่ปล่อยครับ สัตว์โลกไม่มีผม โอเค <laughs> สัตว์โลกไม่มีผมไม่เอา เอามีผมเอามีผม เย้ <laughs> เฮ้ยบูทเดี๋ยว ไอ้วงกลมสี ไอ้ทำไมของแกไม่ใช่สีแบบเดียวกับเราอะแต่ชื่อสีเดียวกัน เออทำไมอะ หรอ ครับบอกผมด้วยนะฮะ ฟรีพิซซ่าบาย บาย บาย ก็บอกไปแล้วไงว่าเขาขี้แล้วมันเต็มไงเขาก็เลยไม่กล้านอน นะต้องขนดก สัตว์โลกอ่ะนะ ไหน เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้นคือเรากินฉี่สัตว์โลกนะเว้ย เฮ้ยมันออกมาได้ เฮ้ยหนีแล้วฆ่ามัน ฆ่ามัน เข้าไปเข้าไป เอาเฮ้ยมันหาย กลับเข้าไปไม่งั้นจะไม่มีอาหารกินนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปลองบ้างดีกว่า ไม่เอาแล้วไปดีกว่า น่ากลัว สัตว์โลกโดนรถ นี่ผมเป็นสัตว์โลกชนิดที่สองครับนั่งอยู่ข้างบน สัตว์โลกน่ารัก น่ารักพุงพิง สัตว์หาย เราจะกระโดดลงไปแล้วนะครับ ฮึบ รอด เรา สัตว์โลกน่ารัก น่ารักน่าถีบ เฮ้ยประตูนี้คือประตูวิเศษนะคะไปที่ไหนก็ได้ จริง ฮึบ อึบ ฮึบ อึบ โอเคในเมื่อสัตว์โลกเราจบไปแล้วเราขอจบคลิปดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน part หน้า บุ๊บบุ๊บ